สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเล่น อีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นสูตรที่ผมได้มาแทง300นะถ้าชนะ5ไม้ติดเนี่ยผมจะมีกำไรถึง10,000กว่าบาทนะครับ ผมจะมาดูที่สถิตินะครับผม สถิติเนี่ยเขาให้แทงแดงนะครับผมก็แทงแดงไปก่อนเกมแรกนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมเห็นสถิติของเขาไหมครับน้ำเงิน2แดง2น้ำเงิน2ที่ซาลาเปานะครับซาลาเปา แล้วก็มาดูที่โดนัทข้างล่างนะครับก็จะเป็นปิงปอง นะครับ ผมจะพยายามดูตามเกมนี้นะครับตามสถิติของมันอยู่ไปก่อนนะครับว่า มันจะเป็นจริงไหมนะครับเขาบอกว่า มันจะเป็นไปได้โอเคเกมแรกชนะแล้วครับมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเหมือนเราลงทุนแค่300 บาทนะครับเราวัดดู5ไม้ติดแทงแบบ double ไปเลยครับได้เท่าไหร่ก็แทง double ซ้ำเข้าไปนะครับในเกมต่อๆไปเรื่อยๆประมาณ5ครั้งนะครับบอกว่า จะมีเงินอยู่ประมาณหลักหมื่นหมื่นกว่านะครับ 15,000 ถึง 18,000 นี่ประมาณนั้นนะครับอยู่ที่ว่าเราจะแทง banker หรือว่า player ไปนะครับสถิติเมื่อกี้นี้ให้ผมแทงน้ำเงินนะครับเกม นี้นะครับนี่ คือแต่ละโต๊ะนั้นไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่แต่ละโต๊ะนั้นว่าสถิติจะขึ้นมาเป็นยังไงเราต้องเลือกโต๊ะพอสมควรนะครับอย่างโต๊ะนี้เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยเกมมันน่าเล่นนะครับ เพราะว่าสถิติมันค่อนข้างแม่นหน่อย มันมาแบบเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ สลับกันตลอดเลยนะครับนะมาดูเกมนี้กันอ้าวก้าวหลังแล้วครับโอเค น้ำเงินก้าวหลังน่าได้เงินขึ้นมา 1,170 บาทนะครับ มาดูตาต่อไปครับว่าสถิติมันจะให้เราแทงอะไรนะครับถ้าเรากดสถิติข้างล่างนี้นะครับเนี่ยฮะแทงสมมติเรากดไปที่ banker มันก็จะขึ้นมาเป็นแดง โอ้สวยเลยครับตัวซาลาเปาข้างบนจะเป็นน้ำเงินลงมา แล้วก็ตัว โดนัทจะเป็นแดงจะเป็นปิงปอง โอเคนะครับงั้นผมแทงที่ banker ไป อัดไปหมดเลยครับ 1,170 บาทนะครับเพราะถ้าเกิดชนะนี่มันก็คูณ2ไปเรื่อยถ้าเราชนะ5ไม้ติดนะมีโอกาสกำไรเป็นโอ้โห 15,000 ขึ้นนะครับมัน 15,000 up อะครับเพราะว่าต้องดูตามยอดเงินถ้าแทง banker ชนะนี่ก็จะโดนหักเปอร์เซ็นต์นะครับมาดูกันของเขา6แต้มนะครับของเราเป็นไงเอ่ยอ้าวของเรา7แต้มครับหิ้วครับโอเค 2,281 บาทนะครับ จากลงทุนที่300 บาทนะครับ หลายๆคนก็สามารถที่จะทดลองทำได้นะครับลงทุนแค่300 บาทครั้งแรกแล้วก็ดูสถิติตามเงี้ยแต่ว่าต้องดูโต๊ะด้วยนะครับว่าสถิติจะมายังไง อันนี้น้ำเงินเขาให้น้ำเงินนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสีแดงตรงซาลาเปานะครับเป็นสีน้ำเงินตรงโดนัทนะครับ ผมก็จะแทงไปที่น้ำเงิน นะครับโอเค ทบไปเลยครับอัดไปเลยครับเพราะได้เยอะครับเพราะว่าเสียก็เสียแค่300ที่ลงทุนครั้งแรกนะครับ อันนี้เราก็ต้องโอ้โหหลายโต๊ะนะครับต้องหาสถิติแต่ละโต๊ะที่น่าสนใจถึงจะมาทดลองเล่นนะครับผมมาเจอตัวนี้พอดีอ้าวป๊อก8เด้งแล้วครับของเขาคู่6โอเคชนะแล้วครับเห็นไหมครับ 4,562 บาท ตอนนี้กำไร 4,000 กว่าแล้วนะครับ 4,000 กว่าแล้วจากลงทุน 3,000 ไม่เป็นไรครับเราไม่หยุดเพียงแค่นี้ผมจะ ลองวัดกันไปดูนะครับว่ามันจะได้สูงสุดถึง5ไม้จริงไหม นะครับเพราะดูสถิติเห็นไหมครับมันเป็นให้แดงครับให้แดงเพราะว่าตัวสีแดงมันจี้ มันเห็นไหมมันจะแบบขึ้นมาลางๆครับโอเคใส่สีแดงไปนะครับมันจะเป็นแดงๆขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นน้ำเงิน2แดง2น้ำเงิน2แดง2ตามสถิตินะครับแล้วตัว โดนัทก็จะเป็นปิงปอง โอเคครับสวยครับ มาดูกันว่ามันจะแม่นขนาดไหน เอ้ย ของเขาโอ้ยของเขาป๊อก8แล้วครับ อ้าวของเราก็ป๊อก8ครับทายเกมโอเคโอ้โหรอดครับอุ้ยเสียวครับเสียวเสียวเสียว แม่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ว้าว ใช้ได้ใช้ได้ มากดดูว่าสีแดง มันยังให้สีแดงครับโอเคไป แม่ ก็ดูครับดูตามความน่าจะเป็นนะครับของสถิติด้วยนะครับเห็นไหมครับ เราลองเชื่อมันดูนะครับแค่5ไม้นี่เราก็มีกำไรโอ้โหเยอะแล้วนะครับ300ได้หมื่นกว่านี่ก็โอเคเลย มาดูครับเกมนี้ จะเป็นยังไง โอ้ตื่นเต้นครับ ถ้าชนะนี่ 8,000 กว่าเลยนะครับ ของเขาเลข5มาของเขา5แต้มครับ มาดูของเราป๊อก9โอเค 8,895 บาทโอ้เห็นไหมครับ โอ้สถิติมันแม่นนะครับเนี่ยผมถือว่าสถิติมันมาแบบคงรูปมากเลยนะครับ น้ำเงินคู่แดงคู่น้ำเงินคู่แดงคู่นะครับที่ซาลาเปาที่โดนัทจะเป็น ปิงปองนะครับโอ้สวยสวยเกมนี้มา ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหเกมนี้ก็ต้องเป็น ใส่เข้าไปแดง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 ไป มาดูอีกทีนะครับว่ามันจะให้ไหมเพราะว่าเห็นไหมครับพอแดง2ตัวดูที่ซาลาเปานะครับแดง2แล้วมันก็จะไปเป็นน้ำเงินละแล้วก็ให้แทงแดง โอเคของเขา คู่8เฮ้ยของเขา6แต้มของเรา2แต้มมาดูกันโอเค อุ้ยทายเกมครับ โชคดีไปครับโชคดีไป โอ้โห เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งโอ้โห น่าสนใจครับน่าสนใจมาอย่างนี้มันน่าสนใจจริงๆนะครับมา แทงแดงอีกที โอเค แทงตามสถิติของมันไปนะครับไม่ต้องไปขวางมันนะครับ เกมนี้ชนะ ไม้นี้ชนะนะครับพอเลยนะครับถือว่ากำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับคือไม้ละ300 บาทแล้วอัพขึ้นมาเรื่อยๆ5ไม้ติดนะครับถ้า5ไม้ติดชนะ5ไม้ติดมันจะได้หมื่นกว่า มาดูกันครับอุ้ยของเขาเตะของเรา7เอ้าของเขาคู่เตะครับเตะมา1 2 3โอเค มา เตะไปเตะไปโอเคครับโอเคเรียบร้อยครับชนะครับ 17,347 บาทนะครับลงทุนแค่300 บาทนะครับ นี่นะครับสถิติที่เราเล่นกันมาโอเค ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ